มนุษย์เรานะครับจริงๆสามารถดูเพิ่มเติมในส่วนของ นะครับสิบเจ็ดถึงยี่สิบโดยส่วนใหญ่ก็ได้แต่สมมติที่สามเมตรสี่สิบเราบอกว่าให้สูง ลูกตั้งยี่สิบเซนแสดงว่าต้องมีทั้งหมดกี่ ขั้น สิบเจ็ดขั้น นะครับสิบเจ็ดขั้น เพราะฉะนั้นสิบเจ็ดขั้น ก็อยู่ที่เราแบ่งแล้วนะครับถ้าให้บ้านปกติทั่วไปเราอาจจะแบ่งเป็นละจากชั้นที่หนึ่งไปสองเนี่ยเก้าขั้น จากชั้นที่ชั้นเออชั้นที่ชั้นหนึ่งไปชั้นสองไปชั้นร้อยครับเนี่ยเก้าขั้นจากชั้นมันชั้นพักไปมันจะมีขนาดใกล้เคียงกันนะครับขนาดใกล้เคียง นะครับแต่โดยธรรมชาติบ้านเดียวกันเนี่ยลูกตั้งควรจะต้องเท่ากันนะครับไม่ใช่โซนตรงนี้ยี่สิบโซนตรงนี้สิบเจ็ดมัน เวลาเราเดินเนี่ยมันจะไม่มันจะไม่มันจะผิดปกตินะครับความรู้สึกมันจะผิดปกติเพราะนั้นควรจะเท่ากันนะครับแต่เพียงว่า part ที่หนึ่งกับ part สองเนี่ยจำนวนขั้นไม่เท่ากันจำนวนไม่เท่ากันแต่ความสูงลูกตั้งต้องเท่ากันนะครับ พอเรารู้จำนวนขั้นแล้ว นะครับพอเรารู้จำนวนขั้นแล้วนะครับ เช่นเราบอกว่าอ่ะต้องมีทั้งหมดสิบเจ็ดขั้นอ่าสิบเจ็ดขั้นตรงนี้ แสดงว่าเราก็ต้องมีจำนวนลูกนอนเนี่ยเท่ากัน นะครับลูกนอนตรงนี้เท่ากันซึ่งลูกนอนเราบอกว่าให้อยู่ประมาณยี่สิบ สองถึงยี่สิบห้าเซนเราจะใช้ยี่สิบห้าก็แล้วแต่นะครับสมมติถ้าใช้ยี่สิบห้าเราก็สามารถที่จะรู้แล้วระยะตรงนี้ เท่าไหร่ ก็คือจำนวนขั้นคูณกับระยะลูกนอนก็คือยี่สิบห้าแทนเราจะรู้ระยะแล้วเพราะนั้นเราสามารถที่จะสร้าง geometry ของตัวบันไดเนี่ย นะครับ geometry ตรงนี้ของบันไดเนี่ย ได้แบบขึ้นมาโดยใช้ตัวเลขอย่างพวกนี้โดยประมาณเอานะครับมีจุดหนึ่งสมมุติในกรณีที่เราหาแล้วไม่ลงตัวนะครับหาแล้วไม่ลงตัวสมมติเราบอกว่าเราไม่ใช้สิบเจ็ด เราเปลี่ยนมาเป็นใช้ สิบแปดผมบอกคือสิบแปดแต่ถ้าเป็นสิบแปดตรงนี้ปุ๊บตรงนี้จะเป็นเลขอะไร จุดทศนิยม จุดทศนิยมเพราะนั้นก็ขึ้นอยู่ที่เราละเราจะปัดขึ้นปัดลงจำนวนขั้นต้องเป็นเลขจำนวนเต็มเท่านั้นสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าไม่ใช่ สิบเจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ขั้นมันไม่มีนะครับมันจะไม่มีอย่างนี้ขึ้นมาเพราะนั้นอันนี้อยู่ที่การออกแบบของเราละนะครับการออกแบบของเรานะเพราะนั้นบางคนอาจจะลูกขั้นลูกตั้งสิบเจ็ดจำนวนขั้นอาจจะมากขึ้นยี่สิบอาจจะจำนวนขั้นน้อยลงนะครับอันนี้ก็แล้วแต่วิธีการออกแบบของแต่ละคนนะครับแต่โดยส่วนใหญ่นะครับเวลาออกแบบบันไดนะครับถ้าเป็นคนไทยเนี่ย ต้องสังเกตแล้วกันมักจะลงท้ายเป็นเลขคี่ไม่ค่อยเป็นเลขคู่อันนี้ก็เป็นความเชื่ออะไรก็เรียกว่ากันแล้วแต่นะครับก็ลองดูสังเกตดูแล้วกันนะครับอีกส่วนหนึ่งหลังจากเรารู้ละ part บันไดการหานะครับ ส่วนประกอบของบันไดมีอยู่สองส่วนส่วนที่หนึ่งตรงนี้นะครับตรงนี้ เราเรียกว่า slab ตรงนี้คือ slab และส่วนที่เป็นตัวที่เป็นเอ่อลักษณะเป็น step ทางเดินเนี่ยที่คุณท่านก้าวขึ้นเนี่ยตรงนี้เราเรียกว่า step ก็คือก้อนคอนกรีตอันหนึ่งนะนะครับส่วนตรงนี้นะจะไม่ได้รับแรงอะไรเลย ส่วนที่รับแรงทั้งหมดทั้งหมดคือส่วนที่เป็น slab ส่วนที่เป็น slab ในการรับแรงนะครับส่วนที่เป็น step ขั้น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 เนี่ยเอ่อมีเอาไว้เพื่อสำหรับในการเดินหรือการใช้งานเท่านั้นนะครับ อ่ะดูต่อนะครับสมมุติเราจะเริ่มออกแบบละเราจะเริ่มออกแบบแล้วนะครับ พอเราเริ่มออกแบบเนี่ย เราก็จะต้องแบ่งเป็นสอง part ในกรณีแบบนี้นะครับในนี้เป็นสองสอง part แต่ถ้ามันเท่ากันนะครับแต่ถ้ามันเท่ากันเราออกแบบครั้งเดียวไม่จำเป็นต้องสองครั้งนะครับออกแบบแค่ครั้งเดียวเช่นหนึ่งกับสองต่อหนึ่งไปสามมันเหมือนกันเลยระยะเท่ากันขนาดเท่ากันไม่จำเป็นต้องทำสองครั้งทำเพียงครั้งเดียวนะครับลักษณะในการออกแบบตัวของบันไดจะเหมือนการออกแบบพื้น one way เหมือนการออกแบบพื้น one way เลยนะครับก็คือออกแบบเหล็กเพียงทิศทางเดียวทิศทางเดียวอย่างไรนะครับ บันไดพาดอยู่ระหว่างแบบนี้นะครับสมมติมีเป็น support นะครับเพราะนั้นเหล็กก็คือเหล็กที่เป็นอย่างนี้อย่างเดียวเหล็กที่เป็นเส้นกลมๆที่เราอาจจะเห็นกันเป็นหน้าตัดตรงนี้คือเหล็ก temperature steel เพราะนั้นเหล็กหลักๆคือเหล็กตัวนี้เหล็กตัวนี้ที่เราจะต้องออกแบบนั้นเหมือนกับพื้น one way ทุกอย่างนะครับเพียงแต่ว่ามันเอียง มันมีรอยหยักมันมีเอียงต่างๆนั้นเราหาโมเมนต์ตามความเป็นจริงเท่านั้นแต่ใช้ concept ในการออกแบบเนี่ยเหมือนกับพื้น one way เลยนะครับพอออกแบบพื้น one way เราก็ต้องมากำหนดเรื่องของหลักความหนา ความหนาของบันไดส่วนใหญ่เวลาเรากำหนดความหนาของบันไดเรากำหนดตรงส่วนของที่เป็น slab ส่วนที่เป็น slab นะครับเพราะฉะนั้น slab ความหนาเท่าไหร่ ครับก็ไปดูเช่นอ่าเอ่อตัวนี้บันไดตรงนี้เป็นไงลักษณะเหมือนกับพื้น one way ที่ไม่ต่อเนื่องทั้งสองด้านเราก็ไปดูซิไม่ต่อเนื่องทั้งสองด้านความยาวทั้งหมด ตั้งแต่จุดที่หนึ่งตรงนี้ถึงจุดตรงนี้ความยาวเท่าไหร่สี่เมตรสี่เมตรหารด้วย L ส่วนยี่สิบแปด ยี่สิบสี่เราก็จะสามารถหาค่าได้ว่าอ๋อ T minimum ควรเป็นเท่าไหร่อ่านะครับอย่างในตัวอย่างข้อนี้ก็กำหนดขึ้นมาสิบสองเซนนะครับกำหนดสิบสองเซนเหมือนเดิมเวลาเราคิด slab เราก็จะคิดต่อความกว้างหนึ่งเมตรนะครับพอเรารู้ความหนาสิ่งที่ตามมาคือ dead load เรารู้ละได้ละ live load อันนี้กำหนดมาให้ total load ขึ้นมา เก้าร้อยสิบสาม อีกส่วนหนึ่ง dead load แต่แตกต่างไปนะครับเอ๊ะทำไมตรงนี้สิบสองทำไมตรงนี้จำยี่สิบสอง สิบห้าเพราะว่าอะไรตรงนี้เป็นส่วนของ slab ตรงตำแหน่งนี้ แต่ของตัวที่เป็น step เนี่ยมันจะอยู่ตรงสีน้ำเงินตรงนี้ เพราะว่าอะไรมันไม่ได้มีแค่ slab อย่างเดียว แต่มันมีตัวคั่นด้วย เพราะฉะนั้นวิธีการหาน้ำหนักของคั่นตรงนี้ก็มีอยู่สองแบบนะครับ มีอยู่สองแบบที่เราใช้กันหนึ่งเราก็หาอีกความหนาเทียบเท่า หามีความหนาเทียบเท่าเลยว่า เอ๊ะถ้าตรงนี้ slab ตรงนี้สิบสองเซนแล้ว แต่ถ้าเอ่อตรงเส้นสีน้ำเงินตรงเนี้ยที่ที่ผมวาดไปเนี่ย ตรงเนี้ยอีกเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ารวมแล้วเนี่ย ความหนาตรงเนี้ย สมมุติว่าประมาณครึ่งหนึ่งหรือกึ่งหนึ่งของตัว step ก็แล้วแต่เนี่ย มันจะเป็นเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการหาแบบประมาณเอานะครับ โดยหาอีกเอ่อเทียบเท่าเป็นความหนาเท่าไหร่คือ หาว่าไอ้ตัวก้อนเนี่ย มันเทียบเท่ากับความหนาของ slab เท่าไหร่นะครับแล้วก็มาบวกกับความหนา slab ที่ที่รองรับมัน เราจะได้ความหนา total ของตัว part นี้ทั้งหมดเลยนะครับแบบที่สองคือเราก็หาก้อนเอาเรารู้พื้นที่ก็คูณด้วย สองพันสี่ร้อย รู้จำนวนค่าคูณน้ำหนักออกมา หารด้วยความยาวของทั้งหมดใน part นั้นๆ มันก็ได้มาเป็นหน่วยน้ำหนักคือกิโลกรัมต่อเมตร หรือ load ต่อต่อความยาว ก็มีสองแบบนะครับ แบบในข้อนี้ใช้เป็นความหนาแบบ equivalent นะครับ ได้ออกมาทั้งหมด ยี่สิบสอง เซนครึ่ง ยี่สิบสอง เซนครึ่ง เพราะนั้นเราก็หา dead load ออกมา live load ออกมา สังเกตเห็นไหมครับ dead load ตรงนี้มันจะมากกว่าตัวเอง มันจะต้องมากกว่านะครับ เพราะว่าอะไร มันมีส่วนที่เป็น step อยู่ มันไม่ได้มีแค่ slab อย่างเดียวนะครับ ด้านบนเนี่ยมันจะ slab อย่างเดียว ด้านล่างตรงกลางมันจะมี slab กับก้อนคอนกรีตที่เป็น step เพราะนั้นมันจึงสูงกว่าเท่านั้นเอง เพราะนั้นเราก็คิดน้ำหนักตามความจริงนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ในส่วนของรูปนี้นะครับ รูปนี้นะครับ รูปนี้ก็จะเป็นรูปโมเดลละ เดี๋ยวเราจะเอารูปนี้ไปทำการหา shear force diagram bending diagram นะครับ โดยใช้ความรู้ทางด้าน structure analysis ของเรานี่แหละนะครับ หาว่า bending diagram ตรงไหนมากสุด shear force ตรงไหนมากสุดขึ้นมา เพราะนั้นไม่เท่ากัน เพราะว่าตรงนี้มี step จึงมากกว่า คิดตามความเป็นจริงเลยนะครับ คิดตามความเป็นจริงเลย support ที่เราใช้ก็จะใช้เป็นลิงก์เท่าที่เป็น fix นะครับ เพราะเรามองว่ามันมีโมเมนต์ลบที่ปลายด้วยนะครับ มีโมเมนต์ที่ปลายด้วยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของการใช้เมื่อกี้ที่ที่เราได้โมเดลอะไรก็ได้แค่อันหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันสามันจะทำให้เราเอ่อประหยัดเวลานะครับ แล้วก็น่าจะทำถูกได้ง่ายกว่าที่เราใช้มือนะครับ อย่างรูปนี้เป็น shear force diagram นี่เป็น bending diagram นะครับ เพราะนั้นเราก็สามารถที่จะสร้างรูปนี้ขึ้นมา พอเรารู้โมเมนต์ละเนี่ยวัดโมเมนต์ นี่ก็รู้ shear force นี่ก็รู้ shear force นะครับ ก็คือเป็นตัวของไอ้เจ้ารูปนี้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราหามือมันก็จะใช้เวลานานมากๆ เพราะว่ามันเป็น fix สองข้าง ซึ่งก็เป็น indeterminate เนี่ยก็จะใช้กินเวลาพอสมควร แล้วฐานมันเอียงด้วย ก็จะทำทำงานน่าจะใช้เวลานานมากๆแหละนะครับ ก็เลยแนะนำให้เราใช้เป็นโปรแกรมอะไรสักอันหนึ่งสร้างตัวนี้ขึ้นมานะครับ พอเราสร้างตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บเราจะรู้ละโมเมนต์ลบนะครับ ในช่วงนี้โซนนี้คือโมเมนต์ลบ ตรงนี้คือโมเมนต์ลบ ตรงนี้คือโมเมนต์บวก แสดงว่าตัวของการเสียรูปของตัวพื้นหรือตัวบันไดตัวนี้นะครับ ลักษณะคือตรงนี้ก็จะเป็นละมีการแอนอย่างนี้ ตรงนี้อาจจะแอนแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็แยกแอนแบบนี้ ก็เป็นลักษณะของตัวโครงสร้างตามที่เราจำลองไว้นะครับ เราก็เสริมปริมาณเหล็ก เพราะนั้นเหล็กบริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่ขอบด้านบนนะขอบด้านบน เหล็กตรงนี้ก็จะอยู่ติดขอบคอนกรีตด้านล่าง อ่าอย่างนั้นลักษณะเนี้ยเราก็จะเสริมเหล็กตามลักษณะของไดอะแกรมที่เกิดขึ้นนะครับอ่ะเริ่มมาออกแบบกันนะครับ อย่างตัวแรกโมเมนต์ตัวแรกคือ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ เป็นโมเมนต์ลบนะครับ เอากลัวมากก่อนมาเลยนะครับ มีจุด trick อยู่นิดหนึ่ง เรามี หนึ่งพันสี่ร้อย ด้วยนะครับ เราต้องออกแบบสองครั้งไหม จริงๆไม่ต้อง เพราะว่า หนึ่งพันห้าร้อย กับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ต่างกันไม่ถึงร้อยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งครั้งเราเอาค่า max มาออกแบบได้เลยครับ แตกต่างกันไม่มาก เช่นเดียวกัน พอเป็นบวกเนี่ย ตัวที่มากที่สุดคือตัวนี้ เราสามารถที่จะออกแบบที่ เจ็ดร้อยยี่สิบสอง ครั้งเดียวเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นในตัวของ part หนึ่งเนี่ยมีโมเมนต์ลบหนึ่งตัว โมเมนต์บวกหนึ่งตัว หากมันมีค่าแตกต่างกันไม่มากนะครับเพราะฉะนั้นโมเมนต์ลบก่อนนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก จากนั้นใช้ concept เดียวกับการออกแบบพื้นทั่วไปนะครับด้วยวิธีกำลัง เรารู้ M ตรงนี้คืออะไรนะครับ ตรงที่กำหนดมาให้ตรงนี้คือ M ตรงนี้ก็คืออะไร เอ็ม ยู เท่ากับคืออะไร เอ็ม เอ็น นั่นเองนะครับ เพราะเราอยาก